สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ไกลหรือว่าต่างประเทศนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะทุกคนค่ะ วันนี้กำลังเดินทางไปที่ศาลปู่ตาผ้าขาวนะคะทุกคน ไปขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทางบ้านนะคะ สิตรงหรือสิเลี้ยวสิเลี้ยวหรือสิตรง
เลี้ยว
วันนี้ก็เดินทางมากับป้าต๋อยคนมีเซนส์นะคะทุกคน มานำกันสองคนเนาะค่ะ
ไม่แม่นจอดตั้งหน้าเข้าไปเลย
จอดไซจอดไซตัวน่ะ
จริงตั้งหน้าล่ะก่อนที่เขาไปลง
นี่นะ
เออ
ก็สิได้ย่างเขาไปอีกเด้
เออก็ย่างเข้าไป
เหมือนฝนจะตกเลยนะคะทุกคนวันนี้
พายุจะเข้าค่ะ
ฮอดแล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะทุกคน เสียงอย่าง เสียงรถอีแตกๆนะคะ ค่ะ ค่ะ
แดดเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ท่านผู้ชมค่ะพูนะป้าต้อยเพิ่นกำลังเปิดกล่องอยู่นะคะวันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาค่ะ วันนี้เอามอเตอร์ไซค์คันเดิมมานะคะ คันนี้เดี๋ยวจะถ่ายเลขทะเบียนให้ดูนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้กะคือเก่านั่นแหละค่ะ มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิม เดี๋ยวจะพูดทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสานนะคะทุกคนค่ะ ก็วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามที่ดูอยู่นะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ กับศาลปู่ตาผ้าขาวนะคะ ทุกคนข้างหลังนี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นบ่อกักเก็บน้ำนะคะ เขาเรียกว่าแก้มลิงนะคะเพิ่นพากันเอิ้นว่าแก้มลิงเนาะค่ะ อยู่แถวบ้านนะคะ ทุกคนตอนนี้น้ำก็เยอะนะคะ แล้วก็มีบัวขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ถ่ายให้ดูอยู่นะคะเมื่อกี้ แล้วก็วันนี้คงจะไม่ได้เจอกับ น้องๆฝูงนั้นนะคะทุกคน เพราะว่า เพิ่นไล่เข้าบ้านแล้วค่ะ เพิ่นพาน้องกลับเข้าบ้านแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่นะคะ ก็ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่ว่าเจ้าของเพิ่น ตอนควายตอน น้องๆเข้าบ้านเนาะเพราะว่าบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ ทุกคนเหมือนฝนจะตก ค่ะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยครึ้มๆเมืองข่าวนะคะ เพิ่นว่าพายุสิเข้าเด้ค่ะ ทุกคนพายุจะเข้านะคะ ทุกคนก็เลย เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ คิดว่าค่ะ เดี๋ยวพาไป ดูรอบๆศาลทางนู้นนะคะ ค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะทุกคน
เป็น FC ทุกท่าน
นี่นะคะ
ทางช่องน้องอา
ทะเบียนรถ 4144 นะคะ ทุกคน ค่ะ 4144
เขาเบ้า ป๊าดน้ำขึ้นได้นี่น้องน้ำขึ้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
น้ำขึ้นบ่ น้ำขึ้นนะคะ
ฝนตก แต่ว่าก็
เขาว่าพายุสิเข้าเด้
แม่นพายุสิเข้าเขาว่าวันที่20วันที่20ถึง20 22 22 23นี่แหละ พายุจะเข้า แต่ว่าพายุลูกนี่กรมอุตุเพิ่นว่ามาประเทศไทยโดยตรงเลย แต่ว่าก็ระวังไว้น้ำจ่อขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่
น้ำขึ้นนะคะทุกคน
ฝนตกแล้วน้ำขึ้นน้ำมูลก็หลายแล้วเด้ ช่วงที่ผ่านมาน้ำมูลบ่หลาย
น้ำขึ้น
พอฝนตก 2-3 มื้อมานี่ก็น้ำก็เริ่มขึ้นน้ำยู่กันแล้ว แม่น้ำโขงก็น้ำหลายแล้วปิงก็เลยยู่กันขึ้นมา
แต่ว่า ย่านฝนตกไหม
กระตกล่ะฟ้าไปขอ
แม่นเดี๋ยว
นี่เนาะค่ะสวัสดีน้องน้ำด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กะงวดที่แล้วเขาว่าปู่ตาผ้าขาว
วันที่แล้วบ่เข้าแม่นบ่
บ่เขา
บ่เข้าค่ะ
ก็มาขอต่อตามต่อให้เนาะค่ะเนาะกับ
แม่น แม่นค่ะ
แม่
บ่ขามบ่กายเพิ่นดอก
นบ่ขามบ่กายเพราะว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะท่านผู้ชม
กะสิ ค่ะ
บ่แน่เด้พามางวดนี้ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้อาจสิถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่าศาลปู่ตาผ้าขาวหม้องนี้น่ะเพิ่นเคยให้โชคถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว ซึ่งดังมากช่วงนั้น
ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะดวงไผดวงมัน
แม่นขึ้นอยู่กับดวงกับโชคแต่ละคนบ่คือกันแล้วก็ ถึงวางนำวางสิได้โชคได้ลาภนั่นจั่งใดก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ทางด้านนั้นก็เป็นลำน้ำเสียวเนาะค่ะ อันนั้นก็เป็นข้างบั้งไฟ เวลามีการมีงานเพิ่นก็มาจุดสวย จุดสวยบั้งไฟเพราะว่าปู่ตาผ้าขาวนี่เนาะค่ะ
ย่านฝนตกค่ะ กลัวฝนตกนะคะ เดี๋ยวจะ มาทำความสะอาด มากวาด ก่อนเนาะค่ะ เอามีคนนั่นเพิ่นซื้อไม้ฟอยซื้อไม้กวาดนะคะ มาถวายที่ศาลปู่นะคะ ทุกคน นี่ อ๋อเพิ่นซื้อไม้ฟอยมาค่ะท่านผู้ชมนี่ เนาะค่ะ แต่ว่า ดอกไม้พวงมาลัยตรงศาลปู่ทำไมหล่นลงมาอย่างนั้นนะคะ โอ้คือหล่นลงมาจังสัน เดี๋ยวจะได้ปัดกวาดทำความสะอาดให้ ปู่ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า
หน้าฝนนี่
ล่มบ่นี่หรือจั่งใดเนาะค่ะ
มาทำไร่ทำนานี่หน้าฝนนี่เนาะค่ะ
เนาะค่ะเพิ่นซื้อไม้กวาดเนาะค่ะมา ไว้อยู่หม้องศาลปู่นะคะนี่ กะเป็นคนบ้านนี้นะคะเป็นคนบ้านหนองมะดุมเองนี่แหละค่ะเพราะว่า ชื่อนี่รู้จักอยู่นะคะทุกคนค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปทำความสะอาดให้ศาลปู่ก่อนนะคะแล้วก็ไปเอา พวงมาลัยที่ห้อยตรงนั้นน่ะ ขึ้นนะคะเพราะว่าตกลงมานะคะทุกคนไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้งสองช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องน้องน้ำแล้วก็ช่องป้าต๋อยนะคะทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี ช่อง ค่ะ สวัสดีช่องน้องน้ำ Channel เนาะค่ะเนาะช่อง ป้าต๋อยคนมีเซนส์สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
วันนี้นะคะก็พาท่านผู้ชมนะคะมา ขอโชคขอลาภนะคะกับปู่ตาผ้าขาวนะคะของงวดวันที่1ตุลาคม2567นี้นะคะทุกคน
ค่ะ
ว่าบ่เข้ากะบ่เข้านั่นล่ะแต่คันว่าเข้ากะได้ ก็ที่เดิมแหละค่ะพ.ศ. 2546นะคะทุกคน มาจับสลับกันกะ เข้าแต่ว่าเลขธูปเลข CMC ก็คือไม่เข้านะคะของงวด ที่ผ่านมา
บ่เข้าแต่ว่าก็ มาคือเก่า บ่ขวมบ่กายเนาะค่ะเนาะกับปู่
แม่นค่ะ
แต่ว่า บ่ขวมบ่กายมาหาเพิ่นตลอด แต่ว่าก็บ่แน่ งวดนี้เพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้านก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ค่ะท่านผู้ชม ถ้าถึงเวลาก็ดวงมาฮอดมาถึงเนาะค่ะ อาจสิถูกรางวัล แต่ว่าก็ป้าต๋อยก็ขอให้งวดนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปทางช่องน้องน้ำ Channel ช่องป้าต๋อยคนมีเส้นก็ขอให้โชคดีถูกร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ งวดนี้ งวดสิมานี่เนาะค่ะวันที่1 ตุลาคม 2567 นี้เนาะค่ะ ขอให้ FC ถูก รางวัลที่หนึ่ง
แม่เอาหลอดมาบ่
เอามา
เหมือนฝนจะตกนะคะ ก็เลยต้องรีบขอ
แต่ว่าอันนี้ก็ธูปนี่เอ้ย ธูปอธิษฐานขอมาแต่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝนสิตกค่ะท่านผู้ชม เตรียมธูปมาพร้อมเลย ย้านฝนตก ฝนตกก็แล่นอย่างเดียว แต่ว่ามืดคัก คันมืดเข้ามืดเข้า สาธุเด้อ ปู่ตาผ้าขาว ลูกหลาน ลูกในบ้าน หวานในสวน อีพ่อใหญ่นี่ล่ะ มาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝากเอฟซีทางบ้าน ให้ปู่น่ะมอบโชคให้เด้อ สามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ย เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 10 โอ้ย งวดวันที่ 1 ตุลา
ธูปมาเกินบ่ เหมือนฝนจะตกก็มารอลุ้นกันนะคะทุกคน
ว่าสิขอปู่แล้วบ่นี่ ฝนสิมาก่อนนี่
แม่นค่ะ
นี่จั่งบ่ฮ้อนนะ แต่พ่ออันพ่อใหญ่ที่เพิ่นมาเลี้ยงควายอยู่นี่เนาะ เพิ่นฟ้าวไล่เขาเมือ เพิ่นย้านฝนตก เพิ่นย้านเมือบ่ทัน ค่ะ ไป
คือบ่ดับไฟก็ลุกแฮงแท้
ลุกก็แล้วแต่ เดี๋ยวเพิ่นสินี่ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม บอกกล่าวขอโชคขอลาภกับปู่ไปพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะ อยากได้หยังก็ขอปู่เลย ปู่ตาผ้าขาวเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาผ้าขาวมื้อนี้ลูกหลานช่องป้าต๋อยคนมีเส้นและก็น้องน้ำ
สา ธุสาธุสาธุ
Channel เนาะค่ะ ก็ได้ตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคขอลาภนำปู่ขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 3โตตรงๆเลยเด้องวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้ ขอให้ปู่ตาผ้าขาวมอบโชค เพื่อสิเอาไปฝาก FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภกับปู่ให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆ หรือไม่ก็ให้เพิ่นถูกรางวัลที่ 1ไปเลยก็ได้เด้อปู่เด้อเพิ่นสิได้มาหาปู่เพิ่นสิได้รู้ว่าปู่อยู่หม้องใดสถานที่ใดเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นสิได้มาอยากมากราบไหว้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้ก็ขอให้ปู่มอบโชคให้ลูกให้หลานสามโตตรงๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ
ลูกหลานก็ได้นำผลไม้คำหมากคำพู ฟ้าฮ้องแล้วท่านผู้ชม ผลไม้คำหมากคำพูมาถวายปู่ปู่ยิ้มปุยปุยอยู่พุ่น
เขย่าเลยแม่
ให้
เขย่าเลย
แม่บอก
แม่นมื้อนี้วันนี้ให้ช่องป้าต๋อยเพิ่นเขย่าเซียมซีนะคะทุกคน
สาธุเด้อปู่ตาผ้าขาว งวดของวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้ เลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆบ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซีปู่สิให้ตัวใดปู่หยิบออกมาได้เด้อปู่เด้อสาธุ
หมายแรก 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 หมายเลข8ค่ะ
หืม
หมายเลข8นะคะทุกคน หมายเลข8นะคะ เซียมซีไม้แรก
สาธุไม้ที่สองเด้อปู่เลขท้ายรางวัลที่ 1หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อ
ไม้ที่สอง ไม้ที่สองหมายเลข6ค่ะ86นะคะทุกคน86
86
86หรือ89นะคะ
สาธุเด้อปู่ไม้ที่สามปู่หยิบออกมาเลยเด้อ
ไม้ที่สาม
สาธุ
0ค่ะ
หืม
860หรือว่า890นะคะทุกคน
ปังแท้เลขไหม860 890เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมาขอเพิงบุญบารมี
เลขเซียมซีนะคะทุกคน
มาขอโชคขอลาภเพื่อไปฝาก FC น้องน้ำจำได้บ่งวดที่แล้วเฮามาบ่มีหรอกขาบงูเด้
มี
บ่มี แม่ได้ส่องอยู่บ่มี
มีได้ถ่ายอยู่
งวดที่แล้วแหม
ก็นั่นล่ะ
เอาแม่ยังเว้าเลยว่ามันบ่มีหรอกคาบงูผู้ใดเอาไปใส่ มันมามื้อนี้เห็น
เอ้า
ไปเบิ่งในกล่องเด้อ
แม่นอยู่ติค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิต้องไปไล่เบิ่งคลิปของงวดบางหัน ว่ามันได้ส่องอยู่เด้หลอกขาบงู
บ่มี บ่มีหรอกคาบงู เพราะว่าแม่ส่องอยู่บ่เห็น
คือสิบ่เห็น เอาถ้าเบิ่งแต่ทางนี้ว่าเห็น
อ่ะ
ทางช่องน้องน้ำว่าเห็นเนาะค่ะเดี๋ยว FC ไปเบิ่ง
<laughs>
ของอันคลิปของงวดบางหันเด้อว่าเห็นหลอกขาบงูบ่เนาะค่ะ
แม่น ค่ะ
ว่าป้าต้อยแล้วว่าบ่เห็น ก็จำได้ว่าทางนี้จำได้ว่าเห็น
เออ
เห็นว่าเป็นหลอกขาบงูอยู่กับหอยอยู่หม่องเก่าน่ะแหมค่ะ
เออถ้าไปเบิ่งแล้วก็จั่งอันนี้มาเม้นมาเบิ่งว่าเห็นหรือบ่เห็น แต่ว่า โอ๊ยเนาะคันเว้าไปก็สิว่า อันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ารอเลขธูปนะคะทุกคน รอเลขธูป
เลขเซียมซี860
860
860ค่ะ มี8มี0แล้วเลขธูปค่ะท่านผู้ชม
เลขธูปก็มี8มี0นะคะทุกคน
นั่น
แต่ว่าขอยานฝนตกตอนนี้
อย่าเพิ่งตกเด้ออีพ่อใหญ่เอ้ยจั่งใดก็ให้โชคให้ลาภก่อน ลูกหลานสิเมียบ่ได้ฝนตก ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปกลับกล้องเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะท่านผู้ชม
ไปค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าโสกันกับน้องน้ำอยู่นี่ล่ะว่า
เดี๋ยว
งวดที่แล้วมาเบิ่ง
ไปดู
มาขอปู่นี่บ่เห็นหลอกขาบงู
ค่ะ เดี๋ยวไปส่องดูรอบๆก่อนนะคะ
แต่ว่างวดนี้มาเห็นหลอกขาบงูเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นห้างต้มเกลือเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เขาเอิ้นห้างต้มเกลือ แต่ก่อนพ่อกับแม่กับพาป้าต๋อยมาต้มเกลืออยู่โน่นนี่ล่ะ ตะกี้บ่ได้แปลนแบบนี้ตะกี้เป็นป่าไผ่ อันนี้ต้นหยังรู้บ่น้องน้ำ
ต้นโมง
ต้นสมโฮงต้นโมง
ต้
แม่นต้นโมง
นโมงใหญ่เนาะค่ะโอ้ย
นี่เนาะ ต้นโมงก็เคยให้โชคให้ลาภอยู่เด้ นี่ทาง คันแต่ว่าเบิ่งจั่งซี้คือจั่งคนมันคือจั่งต้นไม้ม่านลูกบ่นี่ เบิ่งเด้อคือจั่งต้นไม้ม่านลูกอะ คันเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้เห็น แต่ว่าอย่าลืมเด้อนี่14นี่เลขควายเด้อ
ส่องให้เบิ่งทุกเทื่อเลยค่ะแต่ก็มีเทื่อออกไปแล้วเนาะ 41 เนาะค่ะ
แม่นออกไป
แต่ก็ไม่แน่นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้
แม่น เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตัวเดิมก็ออกมาได้ สิหมายถึงว่าจั่งซี้ไหมคะ
14
นั่นแหมหลอกขาบงูก็มีคือเก่าเด้อล่ะแม
แม่นแต่ว่างวด่ที่แล้วแม่บ่ได้เห็นแหมแม่บ่เห็น นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมลอกคราบงู เนี่ย งวดที่แล้วแม่นป้าต๋อยว่าบ่เห็นแล้วแต่ว่าลอกคราบงูตัวนี้งามๆซะ ยาวๆสาธุเด้อปู่ตาผ้าขาว ปังๆเด้อปู่เอ้ย
โอ้ย
โอ้แสดงว่างาใหม่เด้อ สาธุเด้อปู่ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานมายามกลางเว็น ว่าสิส่องหลอกขาบงู แต่ว่าอยู่ ตกใจเบิดเนาะอยู่ๆก็ได้ งาใหม่งานี่แท้ๆเลย หักลงมาใส่หลังคา นี่เนาะค่ะข้างบน
โอ้
เป็นตาย้านอยู่เด้อค่ะต้นไม้ใหญ่ งาไม้งาไหลหักลงมาเต็มเลย นี่ก็เป็นบ้านหลังเนาะค่ะเนาะ
ด้านหลังศาลปู่นะคะทุกคน
แต่ว่าปวกเฮ้ยหยังคือมาเฮ็ดอัน คือเทิงหัวอันเก่าผมปูนะเฮ้ย อุ้ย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 
อิหยัง
แม่งอีหยังนี่ โอ้บินออกมาแสดงว่าอยู่
โอ้ยอยู่แต่ในอันนั้นที่ว่าเป็นอันดินเป็นอันนี้นะแม่หั่งอย่าไปไกลอย่าไปไกล
โอ้ยไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว ไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะเลขธูปคือสิให้เบิดแล้ว
ไปดูเลขธูปกันดีกว่าค่ะทุกคน
ปู่ตาผ้าขาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพ.ศ.สร้างเนาะค่ะสร้างเมื่อวันที่10 มกราคม 2546เนาะค่ะแต่ว่างวดที่แล้วก็คันเบิ่งพ.ศ.ก็ถือว่า เข้าอยู่เนาะค่ะ26 2662ปู่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภแต่ว่าดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็บ่คือกัน เนี่ย บางที่ก็เห็นตามจุดต่างๆเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะทุกคน
จัง FC
เลขธูปไหม้เบิดแล้วเด้นี่
เอาเบิ่งเลข
เลขธูปไหม้หมดแล้ว ได้ตัวใดล่ะ 801นะคะทุกคน
801 801หรือ804นี่41กับหัวนี่แม่คือจังเป็น4
801นะคะทุกคน เลขเซียมซีได้860
มี8มี0นำกันคือแม่นปู่เพิ่นสิเน้น8เน้น0เนาะบัดนี้ เอากลับประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ กับศาลปู่ตาผ้าขาวค่ะ
ตัวมึงแล้ว
เบิ่งแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ก็ได้นำคำหมากคำโพมาถวายปู่
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขธูปนะคะทุกคน
เนาะค่ะเนาะ
801นะคะ 801 หรือว่า 807นะคะทุกคนแต่ว่าป้าต้อยเพิ่นเห็นเป็น
คำหมากคำพลูหมากหน้าแดง
804 ก็ได้เนาะค่ะทุกคน
แม่นค่ะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ ของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้นะคะทุกคน
สาธุเด้อปู่ตาผ้าขาวลูกหลานลูกในบ้านหวานในสวนปู่นี่ล่ะ
ค่ะ
มาขอโชคขอลาภนำปู่ก็ขอให้ปู่โปรดเมตตาสงสาร
กับ
ลูกหลาน
ปู่ตาผ้าขาวนะคะทุกคน
ให้โชคให้ลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย ของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้ กะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิได้กราบลาปู่ ลา FC
ประมาณนี้นะคะทุกคน
ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องด้วย
ป๊าด
ช่องป้าต๋อย Channel หรือว่าป้าต๋อยคนมีเซนส์
กล้วยหมดเลยค่ะนี่
พร้อมทั้งน้องน้ำ Channel เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ จะตกไหมฝนเนี่ย ค่ะก็ได้ดูไปแล้วนะคะทุกคนกับเลข ธูปเลขเซียมซีนะคะเลขเซียมซีก็ คือ 860 นะคะทุกคน แล้วก็เลขธูปนะคะก็คือ 801 นะคะทุกคน ค่ะ วันนี้ก็ตามนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะ ได้เดินทางกลับนะคะทุกคนเพราะว่า เหมือนฝนจะตกกลัวฝนตกนะคะทุกคนฝนตกแล้วก็สิได้ตากฝนกันยากอีกเนาะค่ะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง น้องน้ำ Channel นะคะแล้วก็ทีมงานนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น ป้าต๋อยคนมีเซนส์ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel พ่อทองแหล่คนเดิมแล้วก็บ่าวแพ็ก Channel นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็จะได้ลา FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอให้FC ทางช่องน้องน้ำนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะทุกคน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองเฮงๆโชคดีโชคดีนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ